สวัสดีครับท่านสมาชิกมาชด มา พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมาสรุปลาวพิเศษให้นะครับวันนี้นะครับเร่งเล่นรีบๆนะครับนะ นี่ครับนะถ้าใครติดตามชุดนี้อาจารย์ให้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วเป็นเดือนสอง ให้ตั้งแต่เริ่มให้หวยแล้วบอกแล้วเข้าตลอด ใช้ได้ตลอดชีวิตนะครับ ผังนี้แต่ยังไม่ทำให้หนึ่งมีไหมงวดที่ออกอะไรเก้าศูนย์มีไหมเก้าศูนย์ นะครับแล้วออกเก้าสี่มีละเก้าสี่ ไอตัวหายนะหายไปเลยนะครับตัวหายหาย ครับเข้าทุกวัน ถ้ามีลาวนะนี่ ประมาณสาม เดือนหนึ่งจะผิดครั้งหนึ่งเนี่ยเช็คดูแล้วผิดครั้งหนึ่งนะครับท่านมีตัวเด่นก็มาจับเลยนี้ วันนี้ให้จับสี่กับเก้าตัวไหนมีสี่มาเก้าดึงออกมาเลยท่านจะพิชิกนะนี่หวยลาวนะครับหวย ลาวนะครับนะเอ้ย วันนี้มาสรุปพิเศษให้ มีสูตรหนึ่งนะครับไอ้สามตัวมาตัวโอ้มันเข้ากับสูตรนี้ดีท่านจะพลิกนะ เดี๋ยวรีบๆเลยนะครับเดี๋ยวจะทันเวลาเดี๋ยวพ่ออาจารย์จะให้หน่อยอีกทีนะครับใกล้เวลาสี่โมงแล้วนะครับ เห็นไหมครับอันนี้สองสามสี่อันนี้ไอ้สี่กับเก้านี่คือตายตัวนะครับนะสี่กับเก้านี่ตายตัวเลยมันไหลหวยไหลสองสามสี่ส่วนสี่ออก สี่สองศูนย์ออกสองสี่นะครับไอ้สองสี่สี่ถ้าสี่มานี่มันจะไหลเลยนะครับนะวันนี้ชนเก้าก็มาเก้านะครับวันนี้ชนเก้าก็มาเก้า วันนี้ชนเก้าก็มา ไม่มานะจ๊ะมาสี่มาบวกวันนี้ชนเก้าไม่มานะครับกลายเป็นสี่ศูนย์สี่แปดงวดนี้อาจารย์จับศูนย์สี่เม็ดเดียวให้ไง แล้วสามตัวแตกด้วยงวดนี้ไอ้แปดศูนย์สี่ทำสามตัวแตกด้วยนะครับนะ แล้วบางงวดนี้อ้าวงวดนี้ชนไม่มากลายเป็นบวกครับงวดนี้ชนมาสี่งวดนี้ชนมาเก้างวดนี้ชนมาเก้านะครับงวดนี้ชนมาสี่ งวดที่แล้วชนชนอะไรครับชนเก้ามาเก้าก็อาจารย์จับเก้าอยู่ดีแต่ไม่ได้เล็งเก้าสี่ให้งวดนี้ชนสี่นะครับนะ อันนี้สองสามสี่นะครับสองสามสี่อันนี้สี่กับเก้านะครับนะสองสามสี่สี่เก้าไม่เสียเวลานะครับไม่เสียเวลาเพราะอาจารย์จะให้หน่อยท่านสมาชิกด้วยนะครับ หน่อยเข้าทุกวันอยู่แล้วถ้าเล่นเป็นนะ จะไม่อยากอธิบายแล้วคนเล่นไม่เป็นก็พูดอย่างนั้นหรอ หวานแหให้พื้นที่มีสูตรนะครับไม่มีสูตรเขาไม่ตั้งไม่ได้เข้าทุกวันนะครับถ้าไม่มีสูตรตัวหลักนะครับนะไม่ใช่ว่าจะจะนึกจะให้ตัวไหนก็ให้นะครับนะ ไอ้บางคนไม่เข้าใจนะครับบางท่านไม่เข้าใจนะครับ อ้าวเมื่อกี้อาจารย์เขียนไว้ไหนแล้วเนี่ย ยิ่งรีบๆยิ่งหาไม่เจอเลย อ่ะอันนี้อันนี้ที่ให้ไปก่อนนะนะ แต่เมื่อคืนแล้วแคปนะครับวันนี้จะมีชุดพิเศษอ้าวไปไหนแล้วท่านอาจารย์มาชิกเอ้ย ยิ่งรีบๆยิ่งช้าเลย รู้เขียนไว้ไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ยครับท่านจะมายิง <laughs> เดี๋ยวเปิดดูก่อนนะครับเขียนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เขียนให้เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้วางไว้ไหนนะครับท่าน อยู่ในนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะครับท่านจะพลิกนะอ้าว ไปไหนนอไปไหนนายล่ะครับท่านจะพลิก เออนี่เจอแล้วนะครับนะแคปหน้าจอเลยไม่เสียเวลานะครับเพราะเวลาจวนมาแล้วครับนะนี่เน้นให้สี่นะครับนะนี่ชุดให้พิเศษนะครับพิเศษอันนี้ช็อตแรกนะครับช็อตแรกนะช็อตแรกก็รู้ไปแล้วไม่ต้องบรรยายมากนะครับนี่มาคัดให้พิเศษสามตัวชุดเดียวนะครับเจ็ดเก้าสี่ให้ตัวเก่านี่แหละนะครับนะเน้นให้สี่เลยเอาสี่อย่างเดียวครับสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่สองสี่เจ็ด อุ้ยสี่เจ็ดย้ำสองครั้งเลยเออโทษทีครับตามหลักมันต้องเป็นสี่สี่หกนั่นน่ะโทษทีนะครับสี่เจ็ดสองครั้งเลยอันนี้ต้องเป็นเลขหก นะครับเลขหกนะ เลขห้าเลขห้าเลขเลขหก เลขห้าเลขเลขหกดี นะครับ เอาเลขสามดีกว่ามั้ย เพราะว่าอีกสูตรหนึ่งมันได้สามกับห้าไงอีกสูตรหนึ่งได้สามกับหกเอาสามลงนะครับท่านจะพลิกนะไม่ว่ากัน เน้นสี่นะครับเน้นสี่นะฟันธงให้แล้วชุดพิเศษนะ ชุดพิเศษ พิเศษลาวพัฒนานะครับงวดนี้นะให้พิเศษเลยนะครับแคปหน้าจอด่วนเลยนะครับนะเดี๋ยวไม่ทันนะครับทันอยู่แล้วล่ะอู้ตั้งนู่นนะสองทุ่มกว่านะครับก่อนอื่นจะเชื่อใครฟังใครก็คำเตือนเช่นเคยนะครับนะก่อนจะเชื่อใครฟังใครนะครับนะ ก่อนจะเชื่อใครฟังใครก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับนะนี่คำเตือน คำเตือนเด้อพอตู่แม่ตู่มาแล้วเด้อขวัญใจคนเดิมของท่านมาแล้ว บุญมีนาทีทองมาแล้วเด้อขวัญใจหวยลาวของท่านนะครับ หวยลาวของท่านเด้อแคปหน้าจอเอาเอาคำเตือนก็บอกไปแล้วเอาแคปหน้าจอใครยังไม่ได้แคปหน้าจอรีบแคปด่วนเลยนะครับนะแคปเลย นะครับนะ ให้จริงๆนะครับ ให้เลยนะครับ มีโชคมีลาภก็ อาทิตย์นี้อาจารย์ก็ไปหาครูบาอาจารย์ครับนะไปขอโชคขอบารมีแต่ เขาให้มาแล้วล่ะแต่ต้องด้วยความมั่นใจอีกทีหนึ่งนะครับท่านมาแล้วเพื่อนี้เราจะไปวิ่งพึ่งแต่สูตรอย่างเดียวไม่ได้ก็ต้องพึ่งอย่างอื่นด้วยนะครับของลี้ลับที่เรามองไม่เห็นสายแต่หวยป้าพรอย่าลืมนะครับสองงวดติดแล้วนะให้มาสองงวดเข้าสองงวดนะตัวลอยนะแม่นมากนะครับท่านก็ไปจับในล็อกที่อาจารย์ให้นะครับ ล็อกที่หนังสือ ได้ตัวเดียวไปเทียบเลยท่านถูกสามตัวเลยนะครับใครมีหนังสือนะนี่แคปหน้าจอเลยหวยสปเรานะครับนะแค่นี้ก่อนครับขอให้โชคดีมีชัยนะครับเพราะอาจารย์ ด่วนเลยงานเยอะเลยครับนะเดี๋ยวทำ ท่านจะมีขอมาเยอะเลยตอนนี้หน่อยนะครับเข้าทุกวันนะครับนะ